สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงการงานการเงิน ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ มาเริ่มดูกันเลยค่ะ มาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ เดือนนี้ชาวธนูค่อนข้างที่จะจริงจังกับการหาเงินนะคะ โฟกัสกับความสำเร็จนะคะ ไม่ค่อยไปเสียเวลาอะไรกับไร้สาระ แต่ก็ไม่วายที่เราจะเจอปัญหานะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำเป็นนายตัวเองนะคะ อาจจะเจอภาวะของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานนะคะ เขาอาจจะหาเรื่องเราทำให้เราทุกข์ใจนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ประมาณกลางเดือนไปแล้วนะคะ ปัญหามันจะคลี่คลายนะคะ ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น อาจจะได้มีการเคลียร์กัน หรือทำให้ปัญหามันลดลงหายไปนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะใช้ความอดทนกับ หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานคนนี้มากๆเลยนะคะ ทำให้เราทุกข์ใจนะคะ ไม่ได้แก้ปัญหาสักทีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้มีการเคลียร์หรือเราอาจจะไม่ยอมเขาเหมือนที่เคยก็เป็นไปได้นะคะ จริงๆดูแล้วพยายามจะไม่อยากยุ่งกับใครแล้วนะคะ มุ่งแต่การสร้างเนื้อสร้างตัวการหาเงินนะคะ ดูช่วงนี้อาจจะได้ทำงานยากงานเหนื่อย รับผิดชอบอะไรที่เป็นงานยากๆนะคะ แต่ชาวธนูก็เอาอยู่ค่ะ หลายๆท่านอาจจะได้มีการเริ่มอะไรใหม่นะคะ อาจจะเปิดกิจการใหม่ เปิดบริษัทหรือเปิดร้านของตัวเองนะคะ ถ้าท่านใดที่ทำเกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะทำเงินนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถ้าตัดปัญหาเรื่องคนออก การงานถือว่าดีค่ะ การเงินก็เหมือนกันนะคะ เคมาเปิดเพิ่มเติมดีกว่าค่ะ จริงๆเดือนนี้ดวงค่อนข้างจะดีกว่าที่ผ่านมานะคะ หลายๆท่านเลยอาจจะมีการต่อเติมสร้างอะไร ใหม่นะคะ อาจจะต่อเติมร้านใหม่นะคะ หรือต่อเติมบ้านก็เป็นได้นะคะ การงานมีการเริ่มทำอะไรเพิ่มเติมอย่างที่กล่าวมานะคะ งานจริงๆค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอปัญหาที่ทำให้เราเดินออกมาจากปัญหาไม่ได้นะคะ ลักษณะจะเป็นประมาณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกคาราคาซังนะคะ ทำให้การงานหรือตัวเราเองนะคะ เหมือนไปต่อไม่ได้ เดือนนี้เราอาจจะมีการตัดสินใจอย่างที่กล่าวไปนะคะ ซึ่ง ส่งผลดีต่อการงานนะคะ ถ้าเราตัดสินใจไปแล้ว แก้ปัญหาตรงจุดไปแล้วนะคะ มันจะทำให้การงานเราเติบโตมากขึ้นนะคะ บางท่านเป็นนายตัวเองก็อาจจะได้ทำอะไรเพิ่มเติมหรือการค้าขายดีขึ้นนะคะ ส่วนท่านที่เป็น พนักงานประจำนะคะ ก็อาจจะ งานอาจจะเติบโตหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นก็เป็นได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องมีการตัดสินใจแก้ปัญหา ที่ก่อนหน้านี้มีนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าสิ่งที่ดึงเราไว้นะคะ เกี่ยวเราไว้ เราอาจจะต้องแก้จุดนี้ไปก่อนนะคะ มันถึงจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านใดที่ก่อนหน้านี้ทุกข์ใจ รู้สึกว่า อ่อนไหวง่าย ก็คือไม่สบายใจ เอะอะอาจจะรู้สึกอยากร้องไห้ อารมณ์แบบนี้นะคะ ในเดือนตุลามันจะดีขึ้นค่ะ มันเรียกว่าสามารถเคลียร์ปัญหาที่ทุกข์อยู่ในใจนะคะ เราอาจจะจมอยู่กับปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำให้เราเสียใจมากเลยนะคะ แต่ว่าข่าวดีในเดือนนี้นะคะ ในเดือนตุลามันจะดีขึ้นค่ะ ปัญหาที่คาอยู่ในใจมันจะหายไป มันจะลดลงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการค่อนข้างโฟกัสกับ การงานนะคะ มีความสุขกับการเก็บเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ การงานก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่างานจะเยอะนะคะ บางท่านอาจจะทำงานหลายอย่างนะคะ เผลอๆได้ทำงานเพิ่มเติม รวมไปถึงท่านที่ต้องการหางานก่อนหน้านี้ หางานแล้วไม่ได้นะคะ เดือนตุลาจะหาได้ค่ะ เริ่มหาตอนกลางๆหรือปลายเดือนไปจะดีที่สุดนะคะ มาดูเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันดีกว่านะคะ การเงินดีมากเลยนะคะ แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าสามารถเอาอยู่นะคะ การเงินดี ดีกว่าที่ผ่านมานะคะ จนเรารู้สึกได้เลยนะคะ ว่าเดือนตุลาการเงินดีขึ้นมากๆเลยนะคะ โอเค เรื่องการเงินดีจนไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ คือการเงินดี แต่ว่าดูแล้วเป็นการเงินที่เราหามาด้วย ความสามารถนะคะ อาจจะไม่ได้มาจากโชคลาภนะ ช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะขยันนะคะ โฟกัสแต่เรื่องการหาเงินนะคะ เงินดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ดีใจด้วยนะคะ การเงินดี ดูจากการเงินแล้วบางท่านอาจจะมีโครงการอยากไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครหรือเปล่าคะ ดูจากไพ่แล้วนะ มาดูสรุปกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ดีดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา ไพ่ขึ้นมา เหมือน ที่ผ่านมาเลยนะคะ ไพ่สรุปก็คล้ายๆกันนะคะ ก็คือจะได้เริ่มงานใหม่นะคะ งานจะดีขึ้น เดินออกมาจากปัญหานะคะ แต่ใดๆเราต้องตัดสินใจนะคะ เราต้องตัดสินใจ ถ้าเราเจอปัญหาอยู่ ให้แก้ปัญหาเลย ให้ตัดสินใจไปเลยนะคะ เพื่อความมั่นคงของตัวเอง แล้วก็ ความเครียดนะคะของเรา ไม่ต้องจมอยู่กับปัญหา ไม่ต้องไปน้อยใจว่าทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ไม่ต้องไปตั้งคำถามนะคะ ให้เราตัดสินใจ เดินออกมาก็ได้ หรือว่าตัดสินใจ อะไรก็ได้ที่ทำให้ปัญหามันดีขึ้นค่ะ ซึ่งตัวเราน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะ แต่ที่ผ่านมาเราอาจจะจมอยู่กับปัญหา มัวแต่ตั้งคำถามทำไมเป็นแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น ตัดสินใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้นะคะ มันจะนำความทุกข์มาให้เราเปล่าๆนะคะ ถ้าเราตัดสินใจเดินออกมาจากความทุกข์ เดินออกมาจากปัญหานะคะ เราจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของอารมณ์และก็การงานนะคะ รวมไปถึงการเงินของเราด้วยนะ ไพ่จริงๆแล้วขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะได้เดินออกมาจากปัญหาแล้วนะคะ ซึ่ง ไม่พ้นของการตัดสินใจเอง ตัดสินใจอยู่แล้วนะคะ โอเค ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ